มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็ จากที่ผม ไม่ได้ลงคลิปมาหลายๆวันนะครับ ผมก็ ฝากถึง FC ทุกๆคนนะครับ ผมก็ยังคิดถึงทุกๆคนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ตอนนี้ ผมติดโควิดนะครับ ก็ ฝากทุกๆคนนะครับ ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะครับ ก็ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสป้องกันตัวนะครับ เจลล้างมืออย่าให้ขาดนะครับ อันนี้มันก็มีปัญหาอุบิเหตุขึ้นมานะครับ ก็ฟังเสียงของผมนะครับ
มานี่ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อ
ก็ ลูกชาย บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน <laughs> ครับผมก็ทุกคนนะครับ ก็ยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ใคร แต่อะไรนะครับ ใครอยากได้อะไรนะครับ ก็สั่ง <coughs> ทักเข้ามา Facebook ผมได้นะ Facebook ผมก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายเหมือนกับช่องผมเลยนะครับ ก็ใครที่
มาใส่ดีๆก่อน
อยากต้องการอะไรชิ้นไหนนะครับ ที่ว่าสั่งแล้ว เขาบอกว่า ไม่มีนะครับ จะแท้หรือเทียมนะครับ ก็สั่งได้ สั่งที่ผมได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ฝาก ทุกๆคนนะครับ มาบอกทุกๆคนนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายๆวันก็ผมเพิ่งเป็นได้ประมาณสัก 2-3 วันได้ละนะครับ ก็โควิดนะครับ ก็ฟังเสียงผมก็แล้วกันนะครับ เสียงก็ถามว่ามีอาการอะไรไหมนะครับ
เดี๋ยวนอนก่อนเดี๋ยวไปชงนมให้
ของผมไข้ไม่มีไข้นะ แล้วก็ คันเนื้อคันตัวแค่นั้น
ไปยืนใส่กางเกงก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้
แล้วก็เสียงรู้สึกว่าเสียงเหมือน คอแห้งเนาะคล้ายๆคอนิดนึง นะคอแห้ง ก็กินน้ำผมก็ต้มกินน้ำขิง
ข้าวสับเหรอ
ต้มกินน้ำขิงทุกวันนะครับ
ข้าวสับเหรอครับ
<coughs> ก็คลายๆคอนะครับ
ยังไม่สับ
ก็ฝากทุกๆคนนะครับที่ ดูคลิปนี้นะครับ ก็ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับ ก็ปัญหา ของโลกนี้ก็ยัง ถือว่าแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครอยากได้อะไรตัวไหนนะครับ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ ผมจะแถมสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ ก็สติกเกอร์ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สติกเกอร์ของช่างเหลี่ยมเชียงรายเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ สติกเกอร์ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ นะครับ ก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ในตัวโคราชเนาะก็เข้ามาเอาได้เลยนะผมให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สั่งอะไรกับผมผมให้ตลอดนะผมก็ให้ไปอยู่นะครับ ผมก็ให้อยู่นะครับหรือถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับรถอะไรตอนนี้ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะผมจะตอบให้ตอนนี้เลยนะครับ ผมตอบให้นะครับคือตอนนี้ผม <coughs> ที่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์อ่ะ บางทีน่ะ คือเอาง่ายๆคือผมอ่ะ เปิดร้านเป็นของตัวเองละ เนาะผมไม่ได้ไปทำงานที่ศูนย์แล้วนะครับ ผมต้องวิ่งอะไรเอง เนาะวิ่งอะไรเอง วิ่งอะไรเองซ่อมเอง ทุกอย่างคือผมทำเองหมดเลย ผมไม่มีลูกน้องนะผมยังไม่ได้จ้างลูกน้องเพราะตอนนี้ผมกำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวแต่ก็อยากได้อยู่นะผมก็อยากได้อยู่นะลูกน้องนะครับในโคราชนะถ้าใครอยากได้นะผมให้วันละ300ให้วันละ300ก่อน3วันแรกหรืออาทิตย์แรกเนี่ยต้องดูผมจะดูนะ3วันแรกหรือ2วันแรกผมจะให้วันละ250ก่อน คือถ้าเกิดว่าเป็นงานอะไรได้ผมก็จาก ดูก่อนนะ3วัน7วัน 3วัน7วันเนี่ย 250แล้วแต่ว่าใครเป็นงานเร็วเป็นงานช้า
เอาให้นอนนี่ ไม่หยิบให้
<coughs> ถ้าเป็นงานช้า ก็ให้อีกอาทิตย์หนึ่ง ผมจะจ่ายให้วันละ250ก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเป็นงาน ถ้าเป็นงานเลยเนี่ยผมก็จะให้วันละ300แล้วก็จะมี พิเศษให้ต่างหากอีก นะวันละ300ข้าวผมเลี้ยงนะผมจะเลี้ยงข้าวด้วยนะใครที่อยู่ในโคราชนะในเมืองโคราชอยากมาทำงานกับผมนะในซอยมหาชัย5/2ผมรับจริงๆนะฝึกงานก่อน ก็ ใครมีอะไรอยากสอบถามเกี่ยวกับปัญหารถก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้นะ สอบถามมาเลยคือตอนนี้ผม ช่วงพักผ่อน ผมไม่ได้ทำงานแบบเพลียแบบอะไรมากผมไม่ค่อยได้ที่ว่าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์หลายๆท่านน่ะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์หลายๆท่าน นะ <coughs> แม่ขอน้ำขิงหน่อย ขอน้ำขิงหน่อย
มานี่
ใครที่เป็นนะ เสียงก็จะประมาณนี้นะ
มันร้อนเนี่ย
ไม่ได้ มีอาการแบบเมื่อก่อนนะที่ว่า หายใจเหนื่อยไม่เหนื่อย กินข้าวอร่อยไหม วันนี้ผมกินข้าวเกือบหมดหม้อครับ รสชาติอร่อยเหมือนเดิมเค็มคือเค็มหวานคือหวาน เปรี้ยวคือเปรี้ยว ไม่มีอาการอะไรเลย อาการคือเนี่ยคายคอ แค่นั้นขั้นเนื้อขั้นตัว ครับ ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับรถ <coughs> สามารถ คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะครับ
เดี๋ยวแม่ชงนมให้
เอาแล้ว เอาช่าง ฮาร์ด อันนี้ลูกชายนะครับลูกชายยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้ทุกคน ยิ้มหวานเร็ว จุ๊บโอ้โหจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บด้วยจุ๊บ <laughs> ลูกชายก็ติดนะครับ นี่แหละครับแต่ว่าลูกชายผมก็ตอนวันแรกก็ไข้ขึ้นเนาะมีไข้มีอะไรก็ซื้อยาลดไข้ก็รักษาตามอาการแล้วก็พาไปหาหมอ หมอก็ให้ยา ก็เหมือนกันนะครับรักษาตามอาการแล้วก็แจ้งผลทุกวัน วัดไข้ วัด ออกซิเจน ในเลือดแล้วก็วัดหัวใจการเต้นของหัวใจเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับก็ แจ้งเขาตลอดนะครับ <coughs> แล้วถ้าเกิดว่าใครมี อาร์ม แอร์เบรด ใส่คลิก 110i ได้ไหมครับ อาร์มแอร์เบรด ถามว่าได้ไหมนะ แอร์เบรดมันเป็นตัวโช้คคู่เนาะ <coughs> แอร์เบรดมันเป็นตัวโช้คคู่ ถามว่าได้ไหมมันได้นะ ได้แต่ว่าเราต้องไปแปลงใส่โช้คคู่เราจะแปลงใส่โช้คคู่ใช่ไหม ถามว่าได้น่าจะได้ เครื่องบล็อกเดียวกันได้ ได้นะครับแอร์เบรด รูน็อตตรงไหมครับ เอาท่อแอร์เบรดใส่ด้วย ได้เลยถ้าเงี้ยได้เลย <coughs> แอร์เบรดเสื้อฝาแอร์เบรดกับ คลิก 110i เนี่ย เสื้อฝาแบบเดียวกันเลย หม้อนุ่งหม้อน้ำแบบเดียวกันเลย เหมือนกับ คลิก 125มาแปลงใส่ อาร์ม PCX ใส่โช้คคู่ PCX 150นะ เหมือนกันได้ นะครับ ได้แต่ว่ามันต้องแปลงนะ ต้องแปลงนะครับ
มานอน
แปลงนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ อาจจะแปลงนิดหน่อยนะครับ
มานอน
ก็ลองทำดูครับ ลองทำดูได้ครับ <coughs> เฟืองท้าย ก็ต้องใส่ของ a i r b r i d g e ใช่ไหมครับ ถามว่าจะต้องใส่ไหมไม่จำเป็นใส่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะใช้ของคลิกก็ได้ นะครับ ใช้ของคลิกเลยก็ได้
พ่อจะหอมแก้ม พ่อจะหอม
อ๋อไอเฟืองขับเหรอ ถ้าเฟืองขับ ต้องใช้ครับ เปลี่ยนเฟืองขับนะ เฟืองท้ายผมนึกว่าเฟืองตัวอื่นๆนะเฟืองขับ ถ้าเฟืองขับนะเฟืองขับต้องแปลงเฟืองขับ แปลงเฟืองขับนะครับเฟืองขับล้อนะเฟืองเพลาล้อนะต้องแปลง เฟืองขับแปลงครับต้องเอาของไอเบสมาใส่ เอาของไอเบสมาใส่นะครับ หรือจะยกชุดทั้งยวงของไอเบสที่เป็นเฟืองท้ายมาใส่ก็ได้ นะครับ <coughs> ได้ แปลงต้องแปลงนะครับแปลงนะครับอันนี้ ไม่รู้ไหมไม่รู้เนาะไม่รู้ถามว่าเวฟ 110i 2020 วิ่งได้10,000 กิโลใช้น้ำมันเครื่องเบอร์30หรือ40ดีครับ ก็ 10W 30 ไปก่อนเนาะ ถ้าสัก 50,000 โลขึ้น 40,000 50,000 โลค่อยใช้เป็น 10 40 5W 40 หรือ 10W 40 นะครับ ก็ใช้ 10W 30 ไปก่อนนะครับ ได้ใช้ตัวนี้ได้ 10W 30 หรือจะใช้ 10W 40 ก็ได้ ได้หมด ถามว่าได้ไหมได้หมดเลย <coughs> ได้ครับ ก็ ช่วงนี้ผมก็เป็นช่วงกักตัวเนาะก็เลยไม่สามารถ ถ่ายคลิปอะไรต่างๆได้นะครับแต่ว่าสามารถสอบถาม เข้ามาได้นะ ไม่งั้นก็ทักเฟซผมมาเลยก็ได้ก็เฟซผมก็ช่างเหลี่ยม เชียงราย <coughs> แอดมาเลยนะครับแอดเฟซผมมาเลยก็ได้ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ inbox เข้ามาเลย นะครับใน Messenger เข้ามาเลย inbox เข้ามาเลยนะครับสอบถามได้นะผมไม่ยิงนะ ถ้าผมไม่ตอบผมตอบหรืออาจผมตอบช้าเนี่ยก็คือ1
รับ
นอนพักผ่อนจริงๆกินยา ก็คือมันจะมียาแก้แพ้เนาะยาแก้แพ้ แก้อักเสบ เป็นยาที่ง่วงๆหมดเลย นะครับ เป็นยาที่ง่วงๆหมดเลยนะครับ <coughs> ก็บางทีผมว่าบางทีวันไหนคืนนี้อย่างเมื่อเช้าผมก็ตื่นก็นู่นอ่ะ 5 โมงเช้าอะครับ 4 โมงเช้าอ่ะ 5 โมงเช้า คือนอนแบบสบายมากเลยนะครับ หายใจก็ ปกติแต่เพียงแต่ว่าเราจะ คายคอนิดนึงแล้วก็ เหมือนกับคอแห้งเนาะอยากกินน้ำตลอดเวลา นะครับ เอานะครับก็ใครอยากสอบถามเข้ามาดู อยากสอบถามเกี่ยวกับอาการรถที่ว่าเป็นมีปัญหาอะไรเนาะอ๋อบางทีมีคนมาถามเนาะ ว่าอาการ ของ PCX 160 ที่ว่าสายพานตีแข็ง ที่สายพานตีแข็งเนี่ย ผมบอกไว้เลยนะ ผมแปลงเอาไอ้ตัว ยางแผ่นสไลด์อะเอาของคลิก125มาใส่ที่เป็น KWN มาใส่หายนะครับ หายอันนี้หายจริงๆนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ของแต่ละบุคคล นะครับแล้วก็แต่ละคนที่ใช้งานรถด้วยนะครับ ว่า ทำไมถึงดังนะ คือ Honda จะทำช่อง แข็งสายพานอะ มาแคบนิดนึง แต่ Yamaha เนี่ยไม่ตีนะไม่ค่อยเห็นมีตีแข็งนะที่เข้ามาซ่อมกับผมนะ ไม่ค่อยเห็นมีตีแข็งนะถึงแม้ว่าชามจะเป็นร่องลึกอะไรขนาดไหนนะ จะไม่ตีเหมือน Honda Honda <coughs> มีตีแข็งนิดนึงหรือบางคนนะให้แปลงสายพาน แปลงเอาสายพานของอีกรุ่นหนึ่งมาใส่ ที่มันความโตเท่ากันนะ แปลงสายพานมาใส่ก็ไม่ดังเหมือนกัน แล้วก็บางคนก็ ทำตามที่ผมบอกอะ มีหลายคนเข้ามาบอกนะว่าเอาตัวกิฟยางแผ่นสไลด์มาใส่หายนะครับหลายๆคนนะครับ อันนี้บอกว่าชามแต่งคลิก <coughs> 110i มีชามแต่งคลิก 110i ไหมครับมีครับผม สั่งได้ครับ มีนะครับ มีนะครับ รถวิ่ง 71,000 บวก ผมกำลังจะใส่น้ำมันเครื่องเบอร์50จะหนืดไปไหมครับ วิ่งไกลครับ 110i ถามว่า 70,000 ถึง 80,000 เนี่ย 40-50 นะพอดี นะ 40-50 พอดีนะครับ ถามว่าหนืดไปไหมมันก็ถามว่ามันก็ พอดีกับรถที่ว่าอาการ ลูก ที่ว่ามีการสึกหรอมากแล้วแหวนลูกมันมีการสึกหรออยู่แล้วใส่ที่หนึ่งเข้าไปกว่านี้ดีดีดีแต่ถ้าใส่ลื่นนะมันจะกินน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าใส่ลื่นไปนะ30นะกินน้ำมันเครื่องแน่นอน <coughs> ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ inbox เข้ามาถามผมเลยใน Facebook ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ธีรวัฒน์ อะไรนะ ธีรวัฒน์ ธนการตระกูลเหรอ นะครับ ธนการตระกูล นะครับธีรวัฒน์ อ๋อทักเข้ามาผมใน Facebook ผมเลยนะครับ แอดเข้ามาเลยช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ แต่ ประมาณอาทิตย์นี้นะผมอาจจะยังส่งให้ไม่ได้นะเพราะตอนนี้ผมกำลังกักตัวอยู่ครับ ก็รอจนกว่าผมจะหายนะสามารถทักสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์นะรถผมไม่เคยแกะเครื่องเลยนะครับ แต่ดูแลดีมาก ไม่รู้หลวมไหมสตาร์ทติดง่ายไม่ดังไม่ควัน ถามว่า ถ้างั้นก็ใส่ประมาณ40นะครับ ที่ว่ารถ อะไรนะคริสเตียโนโรนัลโด7 7เนาะคริสเตียโนโรนัลโด อ่ะ ก็ <coughs> ใส่สักประมาณ40ก็ได้ครับ ถามว่าหลวมไหมมันไม่หลวมนะ ถ้าเกิดว่ารถเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลรักษาดีนะมันจะมีอยู่คนอยู่2ประเภทนะ ที่ใช้รถ ประเภทที่หนึ่งก็คือ ใช้รถเป็น ขับรถเป็นกับขับรถได้ ขับรถเป็นนี่คือคนขับรถแล้วก็ดูแลรักษา service ขับรถได้คือขับอย่างเดียว ไม่ดูแลไม่รักษาน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องแห้งไม่ใส่ใจผมขับอย่างเดียวครับ อันนี้คือคนขับรถ ได้ ขับรถเป็นคือคนขับรถเป็นเนี่ยก็คือจะขับรถแล้วก็ดูแลรักษาอันเนี้ย รถจะทนแน่นอน ไม่ว่าจะขับรุ่นไหนนะครับ ทนแน่นอนนะครับ ผมใส่40อยู่ครับวิ่งไกล มันเริ่มบิดไม่ออกถ้าเริ่มบิดไม่ออกนะครับคลิก 110i 1เราต้องดูด้วยนะบิดไม่ออกนี่คือ1ชามเราเป็นร่องไหมสายพานเราเปลี่ยนบ่อยไหม เปลี่ยนแต่สายพานอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนยกชุดเปลี่ยนสายพานก็เหมือนกับเราเปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนโซ่ เปลี่ยนแค่โซ่ไม่เปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนสายพานต้องเปลี่ยนชามไปด้วยนะครับเปลี่ยนเม็ดไปด้วยนะครับก็เหมือนกับเราเปลี่ยนยกชุดเลยชุดโซ่สเตอร์ถ้าเราเปลี่ยนสายพานอย่างเดียวก็เหมือนกับเราเปลี่ยนโซ่อย่างเดียวสเตอร์มันสึกแล้วอะนะครับ ก็ <coughs> ลองใส่50ดูก็ได้นะครับ ผมดูแล ทุกอย่างครับแต่รู้สึกรถวิ่งไกลๆจะตื้อๆครับ ตื้อๆนี่ก็คืออาการเนี่ย ตื้อๆตื้อๆเนี่ย คือรถกี่ปีเราต้องดูด้วยแล้วก็ลองวัดดูแล้วเคยเปลี่ยนหัวเทียนไหมแรงดันปั๊มติ๊ก อันนี้รถ7ปีประมาณ7ปีนะถ้าป้าวิ่งประมาณ 70,000 ประมาณรถ10 110 i ประมาณเกือบ10ปีแล้ว หรือประมาณ10ปี10ปีไหมเธอ ประมาณ10ปีนะ คลิก110 i เนี่ยประมาณ10ปีลองวัดดูแรงดันปั๊มติ๊กดู แรงดันปั๊มติ๊กไม่ถึงก็วิ่งทื่อเหมือนกันหัวเทียนปั๊บหัวเทียนมีส่วนหมดเลือนลิ้นเร่งสกปรก นะครับชามไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนแต่สายพานอย่างเงี้ย เป็นหมดนะครับ <coughs> เบิกใหม่ทุกอย่างครับ ปั๊มติ๊กเบิกปั๊มติ๊กชุดข้างเบิกใหม่ทุกอย่างหัวเทียนแล้วครับ เช็ควาล์วหรือยัง เช็ควาล์วยังครับ เราต้องเช็ควาล์วด้วยนะคริสเตียโนโรนัลโด เช็ควาล์วด้วยนะ เราต้องเช็ควาล์วด้วยเข้าศูนย์ให้ช่างเขาเช็ควาล์วด้วย รถ11ปีเคยเช็ควาล์วบ้างไหม ผมถามก่อนรถ11ปีเคยเช็ควาล์วบ้างไหม เนี่ยผมถามก่อน ทุกๆ10,000โลเช็ควาล์วได้เลย10,000 กิโลหรือ 20,000 กิโลนะเช็ควาล์วเถอะครับ เนาะ เช็ควาล์วได้เลยนะครับ รถ 10,000 20,000 30,000 เช็ควาล์วเลยนะครับ มาละท่านประธาน สวัสดีครับท่านประธาน เกมครับท่านประธาน ผมเกมนะครับโสรวิทย์ <laughs> เกมครับเกมเพราะเมียครับ เมียไปขนส่งนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งมาไอคิกๆอยู่ข้าง เมียผมแต่เมียผมก็ไม่หนีนะ ใจดี ไม่เป็นไรรับค่ะหนูรับ นะเป็นไงล่ะครับ ดูลูกผม เป็นทั้งหมดเลยนะครับคือรถผมปกติทุกอย่างครับวาล์วเช็คครับ ตั้ง feeler gauge ด้วยครับค่ามาตรฐาน Honda มีสิทธิ์ที่อาจจะเป็นเพราะ เครื่องยนต์ นะครับ กำลังอัดเริ่มหาย เครื่องยนต์ครับกำลังอัดเริ่มหาย มีสิทธิ์ครับคริสเตียโนโรนัลโดมีสิทธิ์นะครับคริสเตียโนโรนัลโดถือว่าพักผ่อนครับ ผมไม่อยากพักผ่อนนะครับ ผมพักผ่อนมันไม่ได้เงินเหมือนทำ ไม่ได้ทำงานทำงานได้เงินกว่านะครับสรวิทย์ท่านประธาน นะครับสรวิทย์นี่คือท่านประธานนะครับที่คอมเมนต์มานี่ครับคือท่านประธานบริษัทนะครับ
ผมเป็นลูกน้องเขาอีกที
ผมเป็นลูกน้องเขาอีกทีนะครับ ท่านสรวิทย์นะครับสรวิทย์ ท่านดินนะครับก็ ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ระยองแล้วเหรอนะครับ ไม่คิดถึงกันบ้างเลยนะเดี๋ยวนี้ นะ
เธอแก้วน้ำ
สรวิทย์นี่คือที่คอมเมนต์เข้ามานี่คือเป็นท่านประธานนะผมเป็นลูกน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เขาเป็นประธานบริษัทนะครับ บริษัทไอสัตว์นะครับ <laughs> ผู้เล่นหยอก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 นะครับหยอกหยอกครับรักหลอกหยอกเล่นนะครับ <laughs> รอชาม PCX 160 นะครับอ้าวสั่งสิครับ เอา ก่อนจะสั่งนะครับไปออก PCX 160 ก่อนนะครับแล้วค่อยสั่งนะครับผมจัดให้นะครับ <coughs>
สวยไหม
น้ำมันเครื่องศูนย์ Honda ดีไหมครับถามว่าดีไหมแต่ว่ามันเป็นเบอร์ 10W30 นะ ค่ามันจะอยู่แค่นี้ นะครับ ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับมันก็ ถามว่าไม่ดีเลยนี่มันก็ไม่ดีนะ แต่มันก็ดีกว่ายี่ห้ออื่นหลายยี่ห้อนะผมพูดถึงนะครับของ Honda นะ พันโล พันโลดำ เป็นฐานเลยครับ พันโลดำเป็นฐานของ Honda ใช่ไหม
ไปขึ้นไป
<coughs> เพราะ Honda มันใช้ W10 W30 ถ้าเครื่องเรานานๆไปแล้วน่ะ เครื่องมันหลวมไปแล้วนะเครื่องเขม่าอะไรมันลงไปน่ะ มันเป็นได้เสมอนะครับ
ไปนอนดูตูนกันแล้วขึ้นมา
ดำอยู่แล้ว ก็ลองใช้50ดูก็ได้เบอร์50ดูนะครับ
มาลูก
แต่ถ้าที่ว่า ปลายๆมันทื่อๆกำลังอัดเรามันคงจะหายไปแล้วแหละ กำลังอัดมันหายนะ ก็อย่างสมมุติ <coughs> ผมจะพูดเปรียบเทียบนะ รถเราอะออกมากำลังอัดอยู่120เราใช้ไป10ปี คิดว่ามันจะอยู่120เหมือนเดิมไหม มันไม่อยู่อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่แล้วครับ120ใช้ไป10ปีนะ แต่สมมติกำลังอัด120ใช้ไป10ปีนะกำลังอัดมันคงไม่ถึงอยู่แล้วครับ120มันก็เหลือ110 10 110 110กว่า ครับผม ก็ลองใช้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นเบอร์50ดูนะครับ เอานะครับก็ <coughs> คลิปนี้นะครับ <coughs> ไม่มีใครเข้ามาดูเลย ก็มีขีแต่คริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาถามผมคนเดียวเลย <coughs> ก็ฝากด้วยนะครับ ก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ถ้าอยากจะถามผม ก็ add เฟซผมมาเลยนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้นะ ผมไม่หยิ่งนะครับ ผมไม่หยิ่งนะ โทรมาปรึกษาได้นะครับ ก็ มีคนโทรเข้ามาถามผมตลอดนะ
ดีๆสิ
ผมก็ให้คำปรึกษาตลอดนะครับ อันไหนที่ผมหาให้คำปรึกษาได้ ผมก็ตอบให้ได้ ก็ให้คำปรึกษานะครับ
โอ้ย
ก็คริสเตียโนโรนัลโดทักมาเลยนะครับ ก็ ทักเข้ามาผมก็ได้ คุยเข้ามาก็ได้นะครับ ก็ แต่ช่วงนี้ผมอาจจะ <coughs> อยากนิดหนึ่งบางที ไม่สะดวกนิดนึงนะครับ แต่วันนี้ผมก็อยากจะมาบอกทุกคนว่าผมติดโควิดเนาะ <coughs> ก็ ฝากทุกๆคน FC ทุกคนนะครับ ที่ ให้กำลังใจผมที่เป็น FC ผมนะครับ ก็ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็
เอาไว้เอาไว้
ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
ไว้ตรงนี้
save ตัวเองด้วยนะครับ ก็ ถามว่ามันจะอันตรายเหมือนเมื่อก่อนไหมมันก็ไม่อันตรายเหมือนเมื่อก่อนละนะครับ
ดูตูนเร็ว
แต่ว่าก็ต้อง save ได้ save นะครับ รายได้ที่เราหยุดงานขาดงานไปเนี่ยหายนะ ผมบอกไว้เลยนะครับ มีแต่ค่าใช้จ่ายอย่างเดียวนะครับ รายรับไม่มีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
เอาไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เสร็จยังเนี่ย
เดี๋ยวถ้า มีโอกาสถ้าผมหายเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ ใครอยากได้อะไรคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ